สวัสดีจ้าที่รักเจนเทิร์นอยู่เลยนะจ๊ะ โอ้ยเอาไปบ่ไหวแล้วพี่น้องเอาไปแต่ซ้ำนั่นกับแบกสามหากิโลแล้ว บ่ไหวเด้อจ้ะเด้อเอาละพี่น้อง ลาไปก่อนคลิปนี้เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านจะไปเจอกันที่บ้านเดี๋ยวไปตัดขาเห็ดเด้อจ้ะเด้อจ้ะ ไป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 พี่น้องป๊าดดอกงามเด้อ ขอเบิ่งในคนหน้าจักดอก นี่พี่น้องจ๋าจะเบิ่ง ป๊าด งามบ่ ไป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 กลับบ้านกลับบ้านเอาเอาใส่กระเป๋าใส่หูหูแดไปซะนี่ใส่ปากขาบไปบ่หือพี่น้องขาบไปพี่น้องไป ไปดีกว่าไป เจอกันที่บ้านจ้ะ ป๊าดพี่น้องบ่ไหวแล้วเด้อจ้ะสิหลายปานนี้พี่น้องจะเบิ่งมีแต่ดอกเห็ด ดอกเห็ดเต็มหมดเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ข่อยแนมเห็นทั้งพี่อีกดอกหนึ่ง เจ้ายางมันน้ำข่อยนี่ก็แม่นดอกหนึ่ง เห็นบ่มีแต่ดอกเห็ด อันนี้กำลังขึ้นพี่น้องจ๋า เต็มไปหมดเลยจ้ะพี่น้องนี่ดูสิ คนบ้าหอบเห็ดนะจ๊ะทุกคนจ๋า อันนี้ขาอวบขาอวบอันๆเลยกำลังอวบกำลังแสบแล้วนี่ นี่บังขาเขาเห็นบ่ นะทุกคน โอ้ยฝรั่งกันแนมข่อย ปลาสวยหลายพี่น้อง โอ้ยฝนก็ตก พายุวิมก็จอดรถถ่ายอยู่พุ่นน่ะ กรี๊ดพี่น้องกรี๊ดมาเจอครอบครัวเห็ดอีกแล้วพี่น้อง กรี๊ดจะเบิ่งจ้า กรีดกราดแสบลิ้นพี่น้องจ้าโอ้ยมันกระดึงกระดังใช่เด้ ก็บ่เคยเห็นอีหยังจังซี่เนาะเกิดมาอย่างอีพ่ออีแม่มาเห็นเด้พี่น้องจ๋านี่จะเบิ่งจะเบิ่งพุ่นน่ะ พุ่นน่ะพี่น้องจ๋าจะเบิ่งน่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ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  พี่น้องมาเอาเด้อจ้าเด้อโอ้ยข่อยก็มัวแต่ไปเก็บตำผลจังว่า มันสิหักหมดล่ะข้อมันสิหักหมดล่ะอยู่ในอันตะกร้านี่พี่น้องจ๋า จะเบิ่งเกิดมาก็บ่เคยเห็นเห็ดอีหยังคือมันหลายจังซี่ ข่อยว่าสิบ่เก็บแล้วก็สิบ่เก็บก็สิเซาเก็บแล้วล่ะ ชีวิตนี่ก็คือสิอิ่มจนเอียแล้วล่ะพี่น้องจะเบิ่งจะเบิ่งจ้า จะเบิ่งเด้อจ้าอิ่มจนเอียพี่น้องจะเบิ่งอิ่มจนเอีย อิ่มจนเอียบอกแล้วว่าอย่าไปมัวแต่บ้าหอบฟางหอบเห็ด แล้วเป็นยังไงล่ะทีนี้มาเจอของจริงแล้วตายไปเลยนะจ๊ะ สลบเหมือดสลบเหมือดทันทีพี่น้องจ๋าจะเบิ่ง มันก็ขึ้นจังซี่เนาะ พี่น้องจ๋าจะเบิ่งจ้า มันสลบเหมือดอีหลีเด้เห็นบ่ ป๊าดสุดยอดแฮง โอ้ยพี่น้องจ๋าจะเบิ่งจ้า สวยงามอลามตาพี่น้องจ๋า พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยข่อยเกิดมาข่อยก็บ่เคยเห็นจะเบิ่งจ้า เห็ดคือสิมาดอกใหญ่ดอกโต แล้วเขาเป็นแบบว่าเป็นสองตัวติดกันนะ อ่ามันบ่พอส่ำนี้จ้ามันมี มันมีอีกพี่น้องเห็ดจ้าเห็ด ป๊าดโอ้เต็มเต็มเต็ม เต็มกระเป๋าเต็มเต็มไปหมดแล้วพี่น้องจ๋า เอาไว้จังซี่แหละให้กระรอกกันหยังมากินพี่น้องจ๋าข่อยเอาไปไม่ไหวปูดนี่มัวแต่แนมทั้งพุ่นบ่ได้แนมทั้งพี่ อีพ่ออีแม่เห็ดอีพ่ออีแม่เห็ดมันเฒ่าแล้วเนาะ นี่จ้ะอีพ่ออีแม่เห็ดตัวนี้พอมีแต่พ่อกับแม่กับลูกกับเห็ดนะจ๊ะ ท่านผู้ชมโอ้ย บ่ไหวแล้วเด้อจ้ะข่อยไปเห็น อยู่หม่องทางเขาอีพ่ออีแม่ คันมัวแต่เขาไปย่างในป่าสิไปย่างในป่าให้มันเสียเวลาเวลาเฮ็ดหยังนี่ เห็นบ่จ้ะพี่น้องจ๋า เอาบ่ไหวแล้วจ้ะ ไปเดินในป่าให้มันเสียเวลาไปร่ำทำไม อันนี้ก็ใช่พี่น้องจ๋า เนี่ยไปดูดูจ้ะดูชัดๆพี่น้องเจ้าเบิ่งนะจ้ะดอกเห็ดอีพ่ออีแม่เห็ดครอบครัว พี่น้องเจ้าเบิ่งเห็ดครอบครัวจ้ะ ครอบครัวนี้มีดิฉันกับเธอ มีอยู่ด้วยกันแค่นี้มีอยู่ด้วยกันสำนี้พี่น้องจ๋าจะเบิ่งจ้ะ นี่จะเบิ่งขอสิเก็บอีกจักดอกก่อนข่อยบ่ไหวแล้วพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ นี่จ้ะไปเอาดอกเดียวนี่ล่ะ พี่น้องจ๋าจะเบิ่งป๊าดจิโต ป๊าดเห็ดไหมบ่แม่ นี่นี่ก็แม่น นี่ก็ใส่จ้ะ แต่ว่าเขาแก่แล้วนะจ๊ะเดี๋ยวไปดูดอกตุมๆนะจ๊ะพี่น้องจ๋า พี่น้องเอ้ยสวัสดีอีกครั้งเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าบ่อยู่บ่เป็นแล้วพี่น้อง เอาบ่ไหวเลยพี่น้องจ๋านี่มีแต่เห็ดเผิ่งพี่น้องจ๋า จะเบิ่งจ้ามีแต่เห็ดเผิ่ง มาเอาเด้อไผอยากได้ไผอยาก ไผอยากแซ่บไผอยากมีความสุขไผอยากม่วน มาเก็บเอาเด้อพี่น้องนี่เห็ดเผิ่งพี่น้องจ๋าเห็ดเผิ่งเต็มไปหมดเลยจ้ะ เนี่ยพายางไปเบิ่งทั้งผลมีบ่ เนี่ยพี่น้องเบิ่งซ่าๆเบิ่งชัดๆข่อยเก็บบ่ไหวแล้วเก็บบ่ไหวแล้วบ่ไหว บ่ไหวคักแน่บ่ไหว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  นี่จะเบิ่งจ้ะบ่ไหวเอาบ่ไหวอีหลี นี่จ้ะมีแต่ดอกเห็ดเอาบ่ไหวเอาบ่ไหวเอาบ่ไหวเอาบ่ทัน จะเบิ่งจ้ะพี่น้องดอกเห็ดเอาบ่ไหว อันพญาวิมกันนั่นมาเอาบอกให้เอาไปเก็บใส่รถมันเต็มรถแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปหอดเฮือนสิเอาไปให้เบิ่งเด้อว่ามันเป็นจังไดพี่น้องจ๋า นี่จ้ะบ่ไหวแล้วพี่น้องจ๋านี่มันสวยแฮง นี่มีดอกน้อยๆใหญ่ๆเต็มไปหมดเลยจ้ะ นี่จ้ะป๊าดจิโตมันคือมาหลายแท้ พี่น้อง โอ้ยนี่ขนาดมอง มองจอดรถได้นี่นี่นี่เจ้าเบิ่งพ่ออีแม่ นี่เห็ดพี่น้องเห็ด อันนี้ก็คือเห็ดนะจ๊ะท่านผู้ชม บ่แม่นแนวอื่นแนวอือ เดี๋ยวไปย่างตะฝุ่นก่อนมีอีกบ่ มีสมองอโลดตายแท้น้องจะเบิ่งเห็ดคือขึ้นจังซี่พี่น้องจ๋าจะเบิ่งจ้าเห็ดคือขึ้นจังซี่ เต็มไปหมดเลยจ้ะนี่ เต็มไปหมดเลยพี่น้อง มีแต่ดอกเห็ดตัวนี้ เห็นบ่ เห็ดผึ่งหวานพี่น้องจ๋านี่ขาขาวขาอวบขา ขาเฉาะขาแฉะน่ากินมากนะพี่น้องจ๋านี่ ขาเฉาะขาขาวขางามเหมือนตัวดอกนี่ตัว เห็นบ่จ้ะ อืมเห็นบ่ ขาขาวขาเฉาะ แล้วก็มีนี่ขึ้นจอบขึ้น ซอยขึ้นทยอยทยอยขึ้นพี่น้องจ๋าเห็นบ่ พี่น้องโอ้ย กระเป๋ากระนักพลังกระแนมบัดนี้ตายแล้วที่จะได้บัดนี้ ไปไม่เป็นแล้วค่ะเจอแบบนี้ไปไม่เป็นไปแบบนี้ตายลูกเดียวนะคะ เดี๋ยวไปไปดูที่บ้านว่าเราเก็บกันได้เยอะแค่ไหนพี่น้องจ๋าค่อยเอาไปไม่เยอะหรอกนะ มาถ่ายรูปไปเฉยๆเอาไปให้กระรอกกระแตกินพี่น้องจ๋า เพราะว่ามันหลายแห้ง ข่อยก็บ่รู้ว่ามันสิสิหลายปานนี้พี่น้องจ๋านี่ หลายอีหลี คลิปนี้เป็นคลิปที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิต <laughs> พี่น้องจ๋าเอาล่ะกลับไปฮอดบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวไปที่ดูที่บ้านว่า เราได้เยอะกันแค่ไหนพี่น้องจ๋าว้ายดูสิตรงนี้พี่น้อง นี่ดูสิ เต็มเลยอุ้ยดอกใหญ่แฮง นี่จ้ะพี่น้องจ๋านี่ พาดจิโต เห็นบ่จ้ะแม่นแต่ดอกเห็ดหมด นี่ เห็นจังซี่นี่จอบอยู่หมดแม่นหมดนี่แม่นหมดมีแต่ดอกเห็ดนี่ นี่เห็นแต่ว่ามันสิบ่แม่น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 ใดแม่นหมด เห็นบ่เห็นแต่ว่ามันสิบ่แม่นบ่แม่นมันแม่นหมดพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ พี่น้องสุดยอดแฮง นี่จ้ะนี่ก็แม่นจ้ะ โอ้ยสุดยอด ดอกนี้คือสิมันยักษ์ใหญ่แท้บัดนี้ อันนี้ฝ่ามือข่อย อันนี้ฝ่ามือข่อยพี่น้องจ๋า สุดยอดแฮงบ้านเฮาน่าสิมีจังซี่เนาะตัดอย่าตัดต้นไม้หลายเด้อคันตัดต้นไม้มันก็บ่มีเห็ดได้แล้วไป ไปต่อ พี่น้องโอ้ยจะมาเบิ่งเด้อจ้ะ นี่ก็แม่นจ้ะพี่น้องจ๋ามีแต่เห็ดเต็มไปหมดเลยพี่น้อง อันนี้เป็นเห็ดหัวดำ ที่เราเก็บไปเมื่อตอนนั้นนะ นี่จ้ะ โอ้ยขอหน่อยเด้อจ้ะ ขอเอาดอกหนึ่งเดี๋ยวมันจะเสียใจพี่น้องจ๋านี่ดูสิ โอ้ยเอาสำนีเลยเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วก็ที่เหลือก็ให้มันอยู่เป็นอาหารกระรอกกระแตไปนะจ๊ะไป ไปพี่น้องจ๋าอุ้ยนี่ดูสิ เต็มไปหมดแล้วเอาตะกร้ามาใส่เร็วๆคุณนาย พี่น้องจ๋านี่จะเบิ่งจ้ะ เดี๋ยวข่อยจะให้เบิ่งเด้อเห็นบ่ เอาบ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้วพี่น้อง เอาบ่ไหวเพราะว่า สุดยอดเบิ่งขาเขาเด้อ ไปน้องพี่น้องไปต่อพุ่นน่ะขอแนมเห็นอีกล่ะไป เนี่ยพี่น้องพ้ออีกแล้ว อันนี้เอาไหมโอ้ยแบกบ่ไหวแล้วพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ โอ้ดเบิ่งขาอีพ่ออีแม่ พี่น้อง เอากลับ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 บ้านไปต่อเอาใส่กระตะกร้าเอาตะกร้ามา เอาตะกร้ามาเร็วๆ ใส่ตะกร้าไปละพี่น้อง ได้แล้วหนึ่งดอกโอ้นี่มีดอกหนึ่งอยู่ตรงนู้น นี่ดอกใหญ่มากเลยนะนี่ จังซี่นี่พี่น้องนี่เห็นบ่ นี่ เจ้าเห็นบ่จ้า เนี่ยตะกร้ามาโอ้ยแบกบ่ไหวแล้วเด้อ นายเด้พี่น้องจ๋านี่มา เอาตะกร้ามาถมถมถม เอาตะกร้ามาพี่น้องบ่ไหวแล้วคุณนาย ตะกร้ามาถาคุณพี่กัลยาเด้อนี่ไปไปไปเบิ่งต่อพี่น้องไปเบิ่งต่อ ตะกร้ามาเร็วๆเขา พี่น้องจ๋าไปมันเหลือหลายแห้งมันเต็มไปหมดเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ไป พี่น้องดอกหนึ่งจ้ะ อันนี้ดอกหนึ่ง อันนี้อีกดอกหนึ่งข่อยแนมบ่เห็น บ่ไหวแล้วเด้อพี่น้องเด้อเก็บบ่ไหวแล้วเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าเอาบ่ไหวแล้ว ผู้ใดอยากได้ก็มาเอาเด้อจ้ะพี่น้อง สิเก็บขึ้นมาใส่ถุงมันเต็มถุงแล้วข่อยแบกบ่ไหวแล้วพี่น้องจ๋า นี่โอ้สุดยอดถมถมถม นี่จ้ะงามบ่ มีแต่เห็ดพี่น้องจ๋าเห็ดโอ้ยเห็ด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  จะแม่นคักจะแม่นแน่เห็ดพี่น้องจ๋าไปไปต่อพี่น้องเอาใส่กระเป๋าเอากระเป๋ามาคุณนายคุณนายถือกระเป๋าอยู่ข้างหลัง พี่น้องเจ้าเห็นบ่นี่มันออกดอกทรงลงทรงลาง เต็มอยู่น่ะพี่น้องอันนี้อันนี้น่าจะกินบ่ได้แต่ว่าแต่ว่าอันนี้น่ะได้แน่นอนพี่น้องจ๋านี่ดูสิ พี่น้องจ๋านี่จ้ะ เห็ดเผิงมาเด้อใครอยากได้เห็ดเผิง เอากระตะกร้ามาโอ้ยแกเนี่ยจังหน่อยก็บ่เป็นหยังโอเคพี่น้องจ๋า ไปต่อไปต่อพี่น้องจ๋า เบิ่งเจ้ามันสุดยอดแฮงอีหลีไป เราไปกันดีกว่าไปเอาตะกร้ามาใส่เร็วๆ คุณนายขา โอ้ยข่อยคะแนนบ่เห็นดอกนี่ จนเทินอยู่ พี่น้องเหลียวเบิ่ง สวัสดีจ้าที่รักจนเทินอยู่เลยนะจ๊ะ โอ้ยเอาไปบ่ไหวแล้วพี่น้องเอาไปแต่ซ้ำนั่นกับแบกสามหากิโลแล้ว บ่ไหวเด้อจ้ะเด้อเอาละพี่น้อง ลาไปก่อนคลิปนี้เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านจะไปเจอกันที่บ้านเดี๋ยวไปตัดขาเห็ดเด้อจ้ะเด้อจ้ะ ไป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 พี่น้องป๊าดดอกคืองามเถอะ ขอเบิ่งในก่อนหน้าจักดอก นี่พี่น้องจ๋าจะเบิ่ง ป๊าด งามบ่ ไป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 กลับบ้านกลับบ้านเอาเอาใส่กระเป๋าใส่หูอู้ได้ปะท่านี่ใส่ปากขาบไปบ่หือพี่น้องขาบไปพี่น้องไป ไปดีกว่าไป เจอกันที่บ้านจ้ะ